เดี๋ยวคุยกับคุณโสพลกันครับคุณโสพลมาครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องของแพ้อากาศไป มีกรดไหลย้อนด้วยแล้วก็มีเรื่องลูกน้องใช้ลูกน้องทำงานหนักด้วย
ไม่
<laughs> อ่ะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จากคราวที่แล้วที่หลังจากที่ผมบิมไปก็ได้ผลดีนะครับ
ตอนนั้นเดี๋ยวช่วยเล่านี่ว่ามีอาการอะไรถึงมาบิม
ตอนนั้นที่ผมเป็นก็คือมีกรดไหลย้อน
มีกรดไหลย้อน
แล้วก็ม
แพ้อากาศ
ีแพ้อากาศนะครับแล้วก็มีไหลติดอะไรตรงนั้นใช่ไหมหลังจากที่
อ่าฮะ ครับครับ
บิมปุ๊บเนี่ยก็ได้ผลดี
อืม
ก็เกิดความเชื่อมั่นแล้วอาจารย์ก็ได้กรุณาอธิบายผมก็เอาละต่อไปนี้ชีวิตก็จะต้องเป็นหนุ่มมากขึ้น
อ่า
นะว่า
อ่า
ก็หวังว่าในเมื่อเราบิมแล้วมีภูมิต้านทานพร้อมแล้วเนี่ยอาการที่เราจะเคยเป็นหวัด เคย เจ็บคอบ่อยๆ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องไม่เป็นละ ตั้งความหวังไว้ว่าไม่เป็นละต่อไปนี้ในเมื่อเรา balance immune ของเราแล้วเราต้องไม่เป็นหวัดละ เราต้องไม่เจ็บคอละ ที่ไหนได้พอหลังจาก ไปปลายเดือนพฤษภา อาการเป็นกลับมาอีกเหมือนอันนั้นเลยผมก็เริ่มผิดหวังบิม
อ่า อ่าฮะ
เอ๊ะ มัน
มันยังไงกันแน่เนี่ย
หรือมัน ยังไงกันแน่หรือมันจะได้แค่กรดไหลย้อนแหละ
อ่า
นะเราก็คง ไม่โชคดีขนาดนั้นจะเขาจะใช่นะครับก็
ทุกอย่างอืม
กลับไปหาหมอ
อ่าฮะ
เพราะว่าอาการรู้สึกจะเป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็กลับไปหาหมอหมอก็ทำแบบเดิม ก็คือจ่ายยาฆ่าเชื้อแบบเดิมจ่ายยารักษาอาการแบบเดิม
อืม
จะไปพ่นยาแบบเดิม ตอนนั้นผมก็หยุดเลยผมก็ไม่บิมต่อ ก็ ผ่านมา1 สัปดาห์ อาการไม่ดีขึ้น ยาหมดก็ต้องกลับไปหาหมอใหม่ ฮะหมอท่านใหม่ก็เปลี่ยนยา
อือฮึ
เสร็จ เนื่องจากพอมีความรู้เรื่องยาบ้างก็รู้ว่ายากลุ่มที่2ที่หมอให้เนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกี้เพราะว่าใช้สิทธิประกันสังคม
อ่าฮะ
นะครับก็ ไม่คิดว่ามันจะได้ผลหรอก
อืมอืม
ไม่คิดว่าจะได้ผล แต่ หมอสั่งก็ต้องทำตาม
ครับ
นะครับ แล้วผมก็ได้ยาหยุดการไอแบบเดิมมาอีกเพราะว่าหมอคงดูประวัติเก่าว่า
เคยทานยานี้มาอ่า
หมอคนก่อนทำอย่างไร ก็ให้ผมทำอย่างนั้น พอผมทานมาได้สักประมาณ 2-3 วัน ผมก็ชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ บิมที่เราว่าเอ๊ะมันไม่ได้ผลกับเราเนี่ยนะครับ
ครับครับ
แต่พอเราหันกลับมา ใช้การรักษาทางหลักเนี่ยแบบที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้ดีขึ้น หรือเราจะ
กลับไปทางเดิม
ลองกลับไปดูสักทีนะ
อ่า
ครับ
ท้าพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง
คราวนี้ผมก็เลยทานมันทั้งสองอย่างเลยคือบิมด้วยยาหมอด้วย
ทานยาด้วยอ่าฮะ
อาการดีขึ้น เร็วเร็วด้วยครับ
อืม
คือผมก็คาดว่าเฮ้ยผมต้องไอแบบเดิมไปสัก 2-3 เดือนแล้วแง่เลย
อืม
ปรากฏว่าในช่วงประมาณ5 วันให้หลังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
อาการเหล่านี้หายรวดเร็วมากถึงแม้ไม่หายขาดเนี่ยแต่เรารู้สึกได้เลยซึ่งจากประสบการณ์หรือจากความรู้เท่าที่มีเนี่ยเราก็รู้ได้ว่า ตรงๆเลยนะครับไม่ใช่ยาจากโรงพยาบาลแน่
เชื่อมั่นละคราวนี้
ไม่ใช่แน่
นะฮะ
นะแต่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับก็ ย้อนกลับมาใช้กลับมาบิมอีกครั้งหนึ่ง แล้วอาการเราก็หายไปสงบไป
อืมอืม
จน เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา
ครับ
เป็นอีก คราวนี้ผมก็เลยรู้แล้วว่า จากคราวที่แล้วเนี่ย การที่เราใช้บิมเนี่ยมัน
อืม
ช่วยแน่มันให้ผลแน่ถึงแม้เราจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับสองท่านที่เมื่อกี้พูดมาคือ
เป็นแล้วไม่กลับมาอีกอ่า
ไม่เป็นหวัดตลอดปีเลย
อ่า
ในช่วงต้นที่ผมมีอาการติดเชื้อที่หมอว่าเนี่ย ตอนหลังหมอก็ให้สตาร์ทด้วยอะม็อกซิซิลินนะครับซึ่งผมก็รู้ว่า ไม่หายหรอก
อืม
นะฮะแต่ผมก็บิมร่วมไปด้วย พอบิมได้ 2-3 วันอาการดีขึ้น
อืม
คือจากเดิมเนี่ย 2-3 เดือน 2-3 อาทิตย์พอมาตอนนี้เนี่ยพอเป็นปั๊บผมรีบกลับไปหาหมอก่อนได้ยามาเหมือนเดิม
ครับ
คราวนี้ผมไม่กินยาหยุดการไอเลยเพื่อจะทดสอบว่า บิมเนี่ย
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้จริงไหม นะฮะเพราะอาการเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อโรคตัวเดียวกันหรือเป็นอาการอะไรกันแต่สันนิษฐานว่าจากสิ่งที่เป็นเหมือนกันใช้สมมติฐานนี้แล้วกันก็ลองดูผมก็รับประทาน อะม็อกซิซิลินเนี่ยไปแค่2 ครั้ง แล้วก็หยุด คืออันนี้เนี่ย เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับอย่าลอกเลียนแบบ
เอออันนี้ไม่ดีนะฮะอ่า
อันนี้ จริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะครับทั้งที่รู้แต่ว่าเนื่องจากเรารู้ว่ามันไม่ช่วย
ครับ
เพราะงั้นเราลองหยุดแล้วบิมต่อเลย
อืม
แล้วก็ใช้ยาควบคุม ภูมิแพ้เพียงอย่างเดียว ก็คือลอราทาดีน นะครับ ซึ่งหมอให้มา7 เม็ด
ครับ
ถึงอาทิตย์ ปรากฏว่าครั้งหลังเนี่ยหาย
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ รู้ว่าโอเคถึงบิมเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษหรอก
ครับ
ที่จะกินเข้าไปแล้วเราจะกลายเป็นอมตะกลับไปกลายเป็นเด็กอีกทีหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมเพราะว่าจริงๆคือมันก็มีเชื้อโรคมีมลพิษที่จะคอยเข้ามาทำร้ายร่างกายเราอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอเรียนถามอาจารย์นิดนึงว่าจากการที่เป็นเป็นหาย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 เป็นเป็นมาอยู่อย่างนี้เนี่ยมันเกิดจาก
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ แต่
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากอะไรครับ
ถ้าจะให้เดาเดาได้สองอย่าง อย่างแรกคือจากสภาวะแวดล้อม ว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีเชื้อหรือเปล่า อยู่ใกล้คนที่ติดเชื้อหรือไม่
อืม อืมฮึ
คืออย่างที่อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆ ว่าบิมช่วยได้แต่อย่าท้าทาย คืออย่าไปรับเอาเชื้อเขาเข้ามา
อ่าแล้วก็มาลอง
แล้วก็มาลองว่าฉันจะเป็นไหมอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือสภาพร่างกายในขณะนั้น
อืม
ว่าทำงานหนัก เจอมลภาวะที่จะทำให้ร่างกายมันอ่อนแอหรือระบบภูมิคุ้มกันเพี้ยนไปบ้างหรือไม่ น่าจะเป็นสองอย่างนี้
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปพิจารณาว่า
ทำงานหนักไปหรือ
โดยสิ่งแวดล้อมไม่สิ่งแวดล้อมกับการทำงานเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าคือผมก็มักจะคือหลังจากที่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยบิมแล้วก็ไปหมดทุกที่ศูนย์การค้าช่วงคนแออัดยังไง
อืม
มั่นใจ
ตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วอ่าฮะ
ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าก็อย่างที่บอกครับคือว่า ไม่ใช่ ถึงแม้ไม่ใช่ เรียกว่าอาหารเสริมหรือสิ่งวิเศษที่จะทำให้เราเนี่ยคือปลอดเลยไม่เจ็บป่วยแต่ก็ช่วยในเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพนะครับก็เลยย้อนกลับมามั่นใจเหมือนเดิม
อืม ก็ทุกวันนี้ก็ยังรับประทานอันนี้
นะครับ ใช่ครับก็เลย
ซึ่งมันก็จะช่วยโรคอาการอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกครับผมก็เลย เชื่ออย่างนั้น
กรดไหลย้อนหายไป
นั้นก็หายไป
หวัดก็ดีขึ้น
หมายถึง
ที่ไอที่
ครับครับ
ตรงนี้ก็ค่อย
คือไม่ใช่หวัดดีขึ้นคือผมมาดีขึ้น
ๆร่างกายดีขึ้นนะฮะ แหมถ้าหวัดดีขึ้นก็ดีนะฮะ นะก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่บอกว่าบิมเข้าไปช่วยในเรื่องขององค์รวมของร่างกายนะครับ